แม่บ้านญี่ปุ่นอย่างเราจ้างสิคะรออะไรไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเปลืองแรงแถมเดินชมอีกด้วย
เราจ้างแม่บ้านของ bTaskee
จ้างมาในงบ 2 ชั่วโมง 600 บาท
พี่แม่บ้านเขาก็มีอุปกรณ์มาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ของเรา
เราสามารถ request ได้เลยนะ ว่าอยากให้ทำความสะอาดตรงไหนเป็นพิเศษ
ของดาวก็คือไม่ได้ request ตรงไหนเป็นพิเศษ
แต่ที่ตกใจก็คือแบบทำทุกซอกทุกมุมจริงๆ ความสะอาดตรงไหนที่เรามองข้ามพี่แม่บ้านทำให้หมดเลย แล้วที่นี่อบรมพนักงานแม่บ้านมาอย่างดี
การแถมให้ลูกค้าใช่ไหมที่คนอื่นน่าจะไม่มีนะ
ชอบตรงมีการแถมถุงขยะให้ด้วย อันนี้ก็จะให้ดู before after เลยนะคะ ก่อนทำความสะอาดและหลังทำความสะอาดเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าสะอาดขึ้นมากๆกระจกนี่คือเงาวับสุดๆ สแตนเลสต่างๆ ก็คือเงาขึ้นมาทันที ฝุ่นต่างๆ ที่เกาะก็คือแบบไม่มีฝุ่นเลย ชอบตรงเนี้ยรื้อทุกอย่างมาให้หมด แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าไปใหม่ให้ ผมของเราเยอะมาก แต่พี่เขาคือทำสะอาดสุดๆ อันนี้เราไม่ได้ล้างจานนะ แต่พี่แม่บ้านก็คือมาล้างให้คือเกรงใจมากๆเช็ดกระจกตรงระเบียงว่าคุ้มแล้ว เจอล้างระเบียงเข้าไปอีก อือหือเอาทุกซอกทุกมุมจริง ๆ คือแบบเป๊ะมาก ใครอยากใช้บริการโหลดแอป bTaskee มาได้เลยนะ
แนะนำว่าควรจองล่วงหน้า 2-3
ยังมีบริการอื่นๆอีกเพียบ
โหลดแอปกดจองเลย